ครับ ผมนครตะลอนทัวร์นะครับมื้อนี้วันที่สี่พฤษภาคมนะครับ มาอยู่ที่ สะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่สองนะครับมุกดาหาร-สะหวันนะเขตนะครับ ตลาดต้องชมหรือถนนคนเดินนะครับให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าปิดมาแล้วเดือนนึงแล้วครับนี่ว่างเปล่าเลยครับบ่มีเลย นะครับ ข้างหลังผมคือสะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่สองนะครับ จังหวัดมุกดาหาร-สะหวันนะเขต ด้านหลังผมคือ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ ยามโควิดระบาด นะครับโควิด สิบเก้า ระบาดนะครับไทย ข้ามโค้งให้พี่น้องเบิ้งนะครับ เอาลองติดตามเบิ้งครับ นี่คือสภาพตลาด นะครับตลาด ต้องชมนะครับตลาดต้องชม อยู่ที่ สะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่สองมุกดาหาร-สะหวันนะเขตนะครับ ปิดเงียบเลยครับ แต่ก่อนถามานี่ นะครับสิมีตลาดเปิดแล้วก็คนนั่งกินหลายหลายครับอยู่นี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับโควิดระบาด ว่างเปล่าเลยครับนี่บ่มีเลย นะครับแต่ก่อนสิมีร้านอาหารคนมานั่งกินรอหิมโขงนะครับผมก็เคยมารีวิว ให้พี่น้องเบิ่ง นะครับแต่ว่าสภาพมื้อนี้นะครับวันที่สี่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ บ่มีจักคนเลยครับนี่ครับ แม่ค้าว่างเปล่าเลย นะครับ นี่ครับร้านหมูกระทะร้านหยังกะปิดหมดนะครับ กระทบไปหมดครับนี่ครับ แต่ก่อนร้านค้า นะครับของพี่น้องมาขายเต็มนะครับคนก็มากินหลาย นะครับตอนนี้ประมาณหาโมงกว่าๆถ้า สมัยเก่าเนี่ยคนที่เต็มเลยครับกินอยู่นี่ นะครับ แต่ว่ายุคโควิดระบาดก็ปิดนะครับตลาดก็ปิด ตลาดต้องชมก็ปิดนะครับ บ่มีนี่คือสะพาน มิตรภาพ ไทย-ลาวแห่งที่สองนะครับมุกดาหาร-สะหวันนะเขตยามโควิดระบาดนะครับ ก็สิมีแต่รถบรรทุกนะครับที่ข้าม นะครับมีแต่รถบรรทุกที่ข้ามนะครับ รถ ของนักท่องเที่ยว บ่มีเลยครับนี่ครับ หายไปเลย นะครับ โควิดระบาดนี่ถือว่า กระทบกระเทือนนะครับ ไปทั่วโลกครับไปทั่วโลก นี่ครับผมเดินอยู่นี่คือตลาด แล่งต้องชม นะครับของ บ้านบางไส้ใหญ่นะครับ จังหวัดมุกดาหาร นี่ครับ นี่เป็นลานรวงนะครับ ปิดหมดครับ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แต่ก่อนถ้ามาแถวนี้เนี่ยคนที่เต็มเลยครับ นะครับ คนเต็มทานอาหารแม่ค้ากันหลายครับ แต่ว่าโควิดระบาด โควิดสิบเก้าระบาดนะครับ บ่มีแม่ค้าบ่มีครับ อาจจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยปะปายนะครับ เอามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับ สภาพนะครับ เศรษฐกิจนะครับ ของพี่น้องก็กระทบกระเทือนหลายครับ การทำมาหากิน แม่ค้าพ่อค้าก็ขายของบ่ได้ครับ ก็หากินตามธรรมชาตินะครับ นั่นครับ อยู่ใต้สะพานนะครับ หากินตามธรรมชาติตามลำแม่น้ำโขงนะครับ ใส่หม้องกลางด่างนะครับ นี่คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง มุกดาหาร-สะหวันนะเขตนะครับ ก็ว่างเปล่าเลยครับ รถแล่นเนี่ยครับ บ่มีก็สิเห็นแต่รถบรรทุกนะครับ ที่แล่นข้ามขนส่งสินค้านั่นครับ นะครับ สิเป็นรถบรรทุกนะครับ รถบรรทุกที่ขนสินค้าไปนะครับ ฝั่งนั่นคือฝั่งเมืองไกสอนพรหมวิหารนะครับ แขวงสะหวันนะเขตนะครับ ที่เห็นคือด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ของ อ่า ส ของสปป.ลาวครับ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ น้ำโขงก็ยังคือเก่าครับ หลายอยู่คือเก่านะครับ เมื่อกี้นี่ผมถ่ายอยู่วัดศรีมงคลเหนือนะครับ ตอนนี้ผมมาถ่ายอยู่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะครับ นี่ครับ เบิ่งสภาพบ้านเมืองของเมืองไกสอนพรหมวิหารอีกมุมหนึ่งครับ อยู่บริเวณตรงสะพานนะครับ นี่ครับ หาผู้คนกันหน่อยครับ นักท่องเที่ยวก็บ่มีนะครับ ก็สิมีแต่พี่น้องนะครับ ที่อยู่แถวๆนี้นะครับ มานั่งเล่นในมื้อแลงนี่ครับ มานั่งเล่นในมื้อแลงนี่ครับ มานั่งเล่นในมื้อแลงพักผ่อนนะครับ มื้อนี้ผมนครตะลอนทัวร์นะครับ ผ่านมากะบ่ได้ลงไสเลยครับ กะมาลงแต่หม่องริมโขงโล่งๆนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ หม่องแออัดหม่องคนหลายก็บ่เข้าครับ บ่ไปนะครับ หาหม่องโล่งๆนะครับ นี่คือสภาพเศรษฐกิจ ตลาด ต้องชมริมโขงนะครับนี่ครับ ร้านรวงแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยคือคืนครับแถวนี้สิเปิดเป็นร้าน จิ้มจุ่ม นะครับร้าน ปลาเผาร้านหยังหลายครับอยู่นี่ เมื่อนี้ผมมาวันที่สี่ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ ว่างเปล่าเลยครับนี่ นะครับว่างเปล่าเลยบ่มีเลยครับนี่ พ่อค้าแม่ขายบ่มีครับว่างเปล่า นะครับนี่คือผลกระทบของ โควิด สิบเก้า ครับโควิด สิบเก้า นี่ ถือว่าร้ายแรงครับ ทำลายเศรษฐกิจทำลาย ความเป็นอยู่นะครับของ มนุษย์นะครับทำให้ มีความลำบาก นะครับในการใช้ชีวิต นะครับ ผมนครตะลอนทัวร์นะครับก็ มาอัปเดตนะครับให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับก็ เป็นยุคที่ต้องลำบากนะครับ ทุกคนลำบากนะครับก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ นะครับ ไปมีหยังก็ช่วยเหลือกันไปนะครับ ในยุคที่ลำบาก หากินบ่ได้ครับข้าวยากหมากแพง นะครับ เพราะโควิด สิบเก้า นะครับ นะครับ ก็ได้เป็นกำลังใจครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้พี่น้อง นะครับทุกทุกคนนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงครับ ใช้ชีวิต อย่างมีความสุข นะครับเอาผมก็ เป็นสื่อนะครับ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับ นะครับความเคลื่อนไหว มองสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับ นี่คือบริเวณสะพานมิตรภาพไทย-ลาว แห่งที่สองครับมุกดาหาร-สะหวันนะเขต ในยามที่โควิด สิบเก้า ระบาด นะครับ แล่น รถแล่นข้ามไปข้ามมาก็สิมีแต่รถบรรทุกสินค้าครับ นะครับส่วนรถของนักท่องเที่ยวหรือ ประชาชนทั่วๆไปก็บ่มีเลยครับด่านปิดนะครับข้ามบ่ได้เลย นะครับ นะครับเอาผมก็ ถ่ายเบิ่งครับข้ามไปหากันบ่ได้นะครับพี่น้องลาวก็ได้แต่ง่อยแม่น้ำโขงนะครับซูมเบิ่งอยู่นี่แหละครับนี่ซูมเบิ่งนะครับคิดฮอด คิดถึงกันก็ได้แต่ ห้อยลำน้ำโขงนี่ครับ ซองเบิ่งกันอยู่นี่แหละครับนี่ นะครับ ยามโควิด สิบเก้า ซาซาหมดแล้วครับ ก็ จังข้ามไปมาหาสู่กันได้ตามปกติครับ นี่ครับเมืองไก่สอนพรหมวิหาร หรือเมือง คันธบุรีเก่านะครับแขวงสะหวันนะเขต นี่ครับ นี่ครับลำน้ำโขง นะครับด้านนี้ก็ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ตึกแถวลานล่วง เงียบกิ๊บครับปิด นะครับ เอาครับน้ำลำบากครับทุกคนลำบาก นะครับก็ได้แต่เป็นกำลังใจกันครับ ผมนครตะลอนทัวร์ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกๆคนครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับปลอดภัย นะครับอยู่อย่างมีความสุข ครับ หากินตามธรรมชาตินะครับปลอดภัยครับนี่ หากินน้ำลำน้ำโขงครับใส่หม่องกลางด่าง นี่ครับ หมอมีโควิดครับนี่ กินแบบหากินแบบธรรมชาติครับ แต่เว้นคำคำไก่ตกดิน นี่ครับมีอีกลำหนึ่งเดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งลำนี่นะครับ เพื่อหาปลาในลำน้ำโขง อ้าวเดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งลำนี่ครับลำนี่นี่นี่ครับเออนี่ครับ นี่ก็คือหาปลาในลำน้ำโขงนะครับอยู่กลางลำน้ำโขงเลยครับ อาจจะเป็นไส้ม่องหรือไส้เบ็ดก็ได้ครับนี่เป็นชีวิตธรรมชาตินะครับ ยามลำบากนะครับยามโควิด ระบาดนะครับไปทั่วโลก นี่ครับก็หาอยู่หากินในแม่น้ำโขงนี่แหละครับ เอานี่ครับเบิ้ง ผ่อนคลายครับผ่อนคลาย อ่านี่ผ่อนคลายครับกลับบ้านแล้วครับใส่เรียบร้อยก็กลับบ้าน บนสะพานก็เบิ้งรถบรรทุกครับ อ่ามีแต่รถบรรทุกของนะครับที่ อนุญาตให้ข้ามไปคือส่งสินค้านะครับสินค้า แนวจำเป็น นะครับ การท่องเที่ยวการไปมาหากันกับพักไว้ซะก่อนครับ ถนนคนเดินหรือตลาดต้องชมยามโควิดระบาดครับ ร้านค้าร้านร่วงกับบ่มีครับสิปิดตลาดปิด ปิดมาแล้วเดือนนึงแล้วครับนี่ นะครับก็ขอจบคลิปนี้ ไปเพียงแค่นี้ครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชมนครตะลอนทัวร์ สวัสดีครับ